การมาร่วมงานวันนี้สักนิดนึงค่ะ พี่หนูดีก่อนเลยค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานนะคะ เพราะว่างานเป็นอะไรที่พิเศษมากหนูดีแบบไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยในชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าได้ยินคำมั่นสัญญาของผู้ใหญ่หลาย ๆ คนที่มีต่อเด็กแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีความพยายามที่จะทำงานจริงจังเพื่อเด็กต่อไปในอนาคตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กไทยหรือว่าเด็กในทุกๆชาติเนาะแล้วก็ภูมิใจมากๆที่ประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในประเทศที่มีศักยภาพในการที่จะบริจาคไปช่วยประเทศอื่นที่ลำบากกว่าเราได้ด้วยก็เป็นอะไรที่แบบชื่นใจมากๆค่ะ
สำหรับเป๊กนะคะ
ครับผม
เอาพี่ก่อนเลย
พี่เวียร์ค่ะ
ครับวันนี้ก็ พาครอบครัวมาจริงๆก็ถือโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ก็จริงๆ ดีใจและภาคภูมิใจแทน เด็กๆทุกคนที่ได้เห็นคำมั่นสัญญาของผู้ใหญ่ แล้วก็ จริงๆอยากพาลูกมาดูแสงด้วย
อืม
เด็กกำลังแบบเรียนรู้ครับ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเริ่มอินกับเรื่องเด็กมากขึ้นกว่า เมื่อก่อนตอนที่เราเริ่มมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเด็กคืออนาคตที่สำคัญจริงๆ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ก็เป็นผู้ใหญ่ นะฮะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ควรจะเป็นแล้วก็ดูแล เริ่มต้นเล็กๆจากครอบครัว นะครับถ้าเล็กๆจากตรงเนี้ยถ้ามันเริ่ม มาร้อยแล้วเดี๋ยวเขาไปต่อของเขาได้เอง
อืมครับผม
ครับ ครับเป็ก
ครับผม
สักนิดนึงนะฮะ
สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับผมเนี่ยนะครับก็เป็นตัวแทนของ UNICEF นะครับมา
ครับ
3-4 ปีแล้วนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ดีใจภูมิใจนะครับที่ได้มายืนอยู่จุดตรงนี้นะครับและเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
ใช่ใช่ใช่
ของ UNICEF นะครับและส่วนที่ผมน่าจะทำได้นะครับก็คงอาจจะไม่ได้มีอะไรมากเราอาจจะทำได้ใน way ของเราในทุกๆวันให้ดีที่สุดนะครับเราอาจจะทำได้แค่เป็นกระบอกเสียงนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเด็กๆทั่วโลกเนี่ยนะครับยังมีเด็กอีกมากมายทั่วโลกที่เขายังต้องการความช่วยเหลือแล้วเขาก็ลำบากกันมากๆในเรื่องของการสุขลักษณะการศึกษา
ครับ
ทุกๆอย่างเลยเนี่ยครับอย่างที่ผู้ใหญ่ทุกๆท่านบอกไว้นะครับว่าจริงๆเราต้องการความช่วยเหลือนะครับในเรื่องของสตางค์อะไรเงี้ยครับเพื่อช่วยเหลือเด็กทั่วโลกไม่จะเป็นแค่เฉพาะในเมืองไทยนะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนก็คงจะได้ รับความรู้นะครับแล้วก็ จริงๆรู้แล้วล่ะว่าทั่วโลกยังต้องการปัญ
ก็
ความช่วยเหลือ
ต้องการความช่วยเหลืออีกมากมายนะครับยังไงเรามาช่วยกันเยอะๆนะครับ
ครับผม ครับ
ก็อย่างวัน นี้เราทำ อะไรนะครับเขาเรียกว่า box
อะ
of life
นี่แล้วก็มีซิลเวอร์ด้วยค่ะ
Box of Life
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ ขอขายของหน่อย
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
ครับผม
นะคะ
นี่เลยครับผมก็
มันเป็นยังไงคะอันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
มันจะเป็น box
Charm
ชอมครับเป็น
อ่า
charm เป้จิ๋ว นี่คือ charm เป้จิ๋วค่ะทุกคนค่ะ
ชอมเปจิว ใช่แล้วครับ
ขอขย่งหน่อยนะคะตกลงมาจากมา
ได้ คือจริงๆ ตอนนี้นะครับเรามีแคมเปญนะครับ Box of Life ครับพี่เวียก็คือ ในนั้นจะมีอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือเด็ก ทั่วประเทศ ให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นมีหลาย ๆ อย่างมีอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะในกล่อง Box of Life นะคะเราก็จะมีอันดับแรกเลยนะคะ เป็นวัคซีนค่ะ ที่จะส่งไปฉีดนะคะ เด็กๆสำหรับช่วยป้องกันโรคไอกรนคอตีบแล้วก็บาดทะยักค่ะ นอกจากนั้นนะคะมีผ้าห่มนุ่มๆนะคะ ไปให้เด็กๆในพื้นที่ทุรกันดารค่ะ มี Aqua Tab นะคะ เป็นเม็ดพิเศษที่พอใส่น้ำสกปรกแล้วจะกลายเป็นน้ำสะอาดดื่มได้ใช่เราก็จะมี
ดื่มได้เลย ใช่กระติกน้ำ
กระติกน้ำเนาะ
สบู
มีสบู่ล้างมือแล้วก็มีกระเป๋า
่ ทุกอย่างมีไป ใช่
คือมีหลายอย่างมากแล้วกล่องนั้นแค่ราคา
เนี่ย 1,500 บาทนะครับจริงๆแล้วอยากจะให้ช่วยเหลือกันเยอะๆเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่ามันจำเป็นกับน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะพี่เวียแล้วก็คือมีเด็กเขาลำบากกันมากๆใช่ไหมครับแล้ว
ครับผม ครับ
1,500 บาทสำหรับทุกๆคนเนี่ย เวลาถ้าเราบริจาคตรงเนี้ย
ครับ
เราจะได้กระเป๋าจิ๋วใบนี้น่ารักมากใส่
น่ารักมากครับผม
ใช่
อะไรก็ได้เป็นแบบ
ใส่ยาดม ใส่ AirPods ใส่ลิปมัน
yes
แล้วก็ห้อยกระเป๋าได้แบบน้องเป๊กนะคะหล่อมากอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
หรือว่าจะห้อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ยังไงบริจาคกันเยอะๆนะคะทุกคนค่ะ
ใช่แล้วเก็บ
แบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ที่ไหนกันบ้าง
ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ UNICEF นะคะ หรือว่า search คำว่า UNICEF Box of Life ค่ะ
ใช่แล้วครับ เราจะได้นี่ด้วยเป็นความภูมิใจของเราว่าเราจะได้ช่วย โลกของเราช่วยประเทศของเราช่วยเด็กๆของเรานะครับ for better day ใช่ไหม A better
Better tomorrow today.
today
Yes, thank you, thank you.
Thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเก็บ insert นิดนึงนะคะ insert หน่อยค่ะ โชว์กระเป๋าได้นะคะ
อ่ะ
โชว์กระเป๋าได้เลย
โชว์กระเป๋าขออนุญาตโชว์กระเป๋านะคะ
มองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่เวียคะขออนุญาตค่ะพี่เวีย
ครับผมยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับผมช่วยกันครับ เคยเป็นพรีเซนเตอร์นะด้วยกัน
ฝากพี่ๆช่วยโปรโมทให้หน่อยนะคะ
ใช่ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ
ขอด้วยนะครับ
ฝากทุกคนช่วยโปรโมทหน่อยนะคะ เพราะว่าแบบแค่
1,500 บาท
1,500 บาท แต่ว่าเด็กๆได้ของช่วยชีวิตเยอะมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่จะสามารถฆ่าชีวิตเขาได้ หรือว่าช่วยในการให้เขาสะดวกสบายในการเดินทางไปเรียนน้องๆ จะได้แม้กระทั่งเป้นะคะ ที่ห้อยหลังสะพายหลังเนาะหนังสือเรียนแล้วก็ปากกาดินสอจดด้วยค่ะ
เรื่องการศึกษาอะไรนะฮะ
ด้านการศึกษาด้วยเนาะ
สุขภาพก็ได้
ใช่เลย
ความอบอุ่น
ถูกต้องความอบอุ่นก็ได้นะคะ
ก็ได้ ความอนามัย
ความอนามัยก็ได้นะคะ
ได้หมดเลยนะครับ ยังไงช่วยกันนะครับ 1,500 บาทนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมคะ
ครับ
พี่นะมือถือพี่จ้า ขอบคุณมากค่ะ โอเค โอเคค่ะ ครบถ้วนไหมคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวท่านอื่นพักก่อนนะคะขอพักมีเดี๋ยวถ่ายต่อ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตถ่าย